สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้มารีวิวตัวนี้นะครับผม พอดีผมไปร้าน mr. diy เนาะก็เลยไปซื้อมานะครับน่าสนใจเนาะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับผมซื้อมา2ตัว นะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับที่ร้าน mr. diy มันจะมีไฟฉายกับไฟฉายคาดหัว2ตัวแบบนี้นะครับโอ้โหเยอะมากนะแต่ว่าที่ผมเลือกมา2ตัวนี้เพราะว่ามันมีจุดเด่นของมันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังเนาะเราพูดกันก่อนเลยร้าน mr. diy นะครับส่วนใหญ่มันจะอยู่ในห้าง ใหญ่ๆเนาะเช่น Lotus Big C ก็น่าจะมีนะครับตามหัวเมืองหลักๆที่คุณผู้ชมอยู่ผมว่าน่าจะมีร้านนี้นะครับร้าน mr. diy เป็นร้านที่จิปาถะเบตเตอร์เลตเยอะมากนะครับเช่นเสื้อกันฝนสมุดปากกากระดาษเครื่องมือช่าง ไขควงมีเกือบหมดเลยนะครับแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างย่อมเยาเลยทีเดียว นะครับผมเคสโทรศัพท์ก็ยังมีเลยนะครับอุปกรณ์ให้แสงสว่างอย่างไฟฉายหรือไฟฉายคาดหัวนี่ก็เยอะแยะนะครับมีให้เลือกหลายแบบมากนะครับมีให้เลือกเป็น10 แบบเลยนะทั้งไฟฉายธรรมดาแล้วก็ไฟฉายคาดหัวราคาก็แตกต่างกันออกไปเนาะแบบที่ผมซื้อมานี่ไม่ถึง100นะคุณผู้ชมเนี่ย ไฟฉายที่ผมถืออยู่เนี่ย75 บาทนะครับถูกมากแล้วก็ ไฟฉายคาดหัว ตัวนี้131 บาทแค่นั้นเองนะครับถ้าให้พูดกันจริงๆนะครับผมไปร้าน mr. DIY เนี่ยผมได้อุปกรณ์ในการแคมป์เยอะมากนะทั้งแบบกระทะที่ผมใช้ในคลิปผมก็ซื้อจากร้าน mr. DIY ทั้งแบบถ้วยจานช้อนส้อมตะหลิวอะไรพวกนี้ผมก็ซื้อจากร้าน mr. DIY ทั้งหมดเลยถ้าท่านใดไม่รู้ว่าจะไปซื้ออุปกรณ์ camping ที่ไหนผมว่า mr. DIY ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับก็ลองไปเลือกดูเนาะมาดูตัวแรกกันนะครับเป็นไฟฉายจากร้าน mr. DIY อย่างที่ผมบอกเนาะราคา75 บาทนะครับมาอ่านตามสเปคมีแบตในตัวนะครับ 1,200 มิลลิแอมนะฮะเวลาชาร์จ 4 ชั่วโมงเวลาใช้เกิน 8 ชั่วโมงชาร์จด้วยสาย USB ตัวไฟฉายด้านหน้ามีเม็ด LED เม็ดเดียวนะครับเป็นไฟ COB นะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นไฟอีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับผม นะครับแล้วก็นี่ฮะสาย micro USB ตรงนี้นะครับลองแกะดูว่าเป็นอย่างไร นะครับ75 บาทถูกมาก เสร็จแล้วมาดูตัวไฟฉายอย่างที่ผมบอกนะตัวนี้เป็นไฟ COB อยู่ตรงนี้นะครับผมปุ่มปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มแสดงสถานะกำลังชาร์จอยู่ตรงนี้รูชาร์จอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ LED เหมือนกันตรงตัวมีที่ห้อยเชือกนะครับแต่ไม่มีเชือกให้นะครับคุณผู้ชมต้องไปหา ผูกกันเอาเองเนาะประมาณนั้นนะครับ กดใช้ก็ไม่มีอะไรครับแค่นี้นะฮะ โอ้ถ้าไปเล่นไปสว่างมากเลยเนี่ยนะครับกดครั้งที่2ไฟจะออกตรงนี้ นะครับผมนะฮะก็ปิดนะมีแค่3 step เนาะ1เปิดตรงนี้2เปิดตรงนี้3ปิดแค่นั้นเองครับใช้งานง่ายมากนะฮะถ้าแสงไฟออกจากจุดนี้นะครับมันจะเป็นลำนะครับตรงนี้นะครับมันจะเป็นไฟที่พุ่งไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไฟออกจากตรงนี้ไฟมันจะฟุ้งออกด้านข้างหมดเลย ผมว่าเขาก็ออกแบบมาดีนะถือว่าใช้งานได้โอเคเลยทีเดียวนะ75 บาทเองถูกมาก นะซื้อทิ้งไว้ซื้อติดเต็นท์ไว้ซื้อติดแบบซื้อติดในรถไว้ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะครับเวลาชาร์จผ่าน USB นะครับมันก็จะติดตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมลองชาร์จดู นะครับนี่ฮะ คุณผู้ชม นี่ฮะขึ้นสีแดงแบบนี้คือกำลังชาร์จอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมเทียบกับไฟฉายตัวแพงๆให้ดูแล้วกันนะครับตัวนี้เป็น Convoy S2 นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ300 บาทแสงของตัวนี้มันจะให้แสงที่ฟุ้งนะครับคุณผู้ชมนะฮะผิดกับตัวนี้นะครับที่เป็นของ mr. diy ที่มันจะเป็นแสงจะพุ่งออกเป็นลำมากกว่าเนี่ยประมาณนี้นะครับแสงคนละแบบนะครับตัวนี้จะพุ่งเป็นลำมากกว่านะครับส่วนตัวนี้จะฟุ้งกระจายนะฮะเดี๋ยวไม่เห็นภาพกันเดี๋ยวผมฉายให้ดูเลยแล้วกันนะครับตอนนี้อยู่ในห้องที่เกือบจะมืดเนาะเรามาดูแสงไฟจากไฟฉายราคา75 บาทนะครับจาก mr. DIY นะครับผม เปิดปุ๊บก็ประมาณนี้นะฮะ ที่ผมบอกว่ามันเป็นไฟฉายที่พุ่งมากก็คือตรงนี้ฮะจุดสปอตมันเล็กนิดเดียวครับผมถ้าเป็นแบบนี้ข้อดีก็คือมันพุ่งไกลมากนะครับเพราะว่าจุดสปอตมันสว่างอยู่นิดเดียวเห็นไหมมันไม่ฟุ้งกระจายออกด้านขอบๆนะครับแต่ว่าด้านขอบมันก็ยังเห็นอยู่เห็นไหม มันก็ยังเห็นอยู่ในกรณีที่คุณผู้ชมแบบว่าเอาไปฉายตอนกลางคืนนะครับ ด้านขอบๆจะเห็นอยู่แต่ว่าเห็นลางๆเนาะแต่ว่ามันจะชัดอยู่ตรงกลางตรงเดียวเห็นไหมฮะกดไปตัวที่2นะครับตัวที่2คือตัวนี้นะ ที่อยู่ด้ามจับเห็นไหมครับคุณผู้ชมว่ามันไม่มีจุดสปอตอยู่ตรงกลางเห็นไหมแต่ว่ามันจะฟุ้งหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับให้แสงสว่างเท่ากันหมดเลยนะ ตัวนี้ดีมาก นะครับไม่คิดว่า75 บาทจะคุ้มขนาดนี้ นะครับแล้วก็สว่างมากด้วยนะดูดิ เนี่ย นะฮะ ใช้งานได้สบายๆเลยทีเดียวมาดูไฟจากตัวไฟฉายนะครับราคาเกือบ300บ้างว่ามันเป็นยังไงต่างจากตัว75 บาทหรือเปล่ามาดูครับ นะฮะ อันดับแรกเลยคือตัวนี้สว่างกว่า นะครับผมก็ตามราคาเนาะ เห็นไหมฮะ นี่คือไฟฉายเกือบ300นะ เนี่ยดูครับ ประมาณนี้ ความเข้มข้นของแสงอะไรอะไรมันก็เยอะกว่าก็เป็นเรื่องปกติไอ้ตัวนี้มันสว่างเกินกว่าที่ เกินความต้องการของเราแล้วถ้าคุณผู้ชมจะใช้งานจริงๆตัวนี้ก็เพียงพอนะครับไม่ต้องซื้อแบบ ไฟฉาย300ก็ได้นะตัวนี้75 บาทคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะตัวนี้นะ ไฟฉายผ่านไปนะครับต่อมาเป็นไฟฉายคาดหัวตัวนี้นะครับผม นี่ฮะตัวนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง131 บาทตามสเปคนะครับที่ผมซื้อมานะเพราะว่ามันใช้แบต18650ครับคุณผู้ชม แบต18650คืออะไรคือแบตตัวนี้ฮะ นี่ แบต18650คือแบตตัวนี้นะครับตามสเปคเขาบอกว่าใส่แบต18650ผมก็เลยซื้อเลยเพราะว่ามันเป็นแบตที่ใหญ่มากแล้วก็อึดมากนะครับผมก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มานะฮะจริงๆไฟคาดหัวมีหลายแบบนะมีแบบ ใส่ถ่าน 3A ก็มีนะครับอันนั้น70กว่าบาทเองนะครับแต่ตัวนี้131เนาะเรามาลองแกะดูว่าเป็นอย่างไร นะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นตัวพลาสติกนะครับนี่ แล้วก็มี LED ด้านบนกับด้านล่างนะครับด้านบนเนี่ยน่าจะเป็นไฟที่พุ่งนะส่วนด้านล่างก็จะเป็นไฟที่ฟุ้งเหมือนกับไฟฉายตัวเมื่อกี้เลยเนาะที่มันมีไฟพุ่งกับไฟฟุ้งนะครับนี่ด้านบนไฟพุ่งนะครับด้านล่างจะเป็นไฟฟุ้งเนาะด้านข้างตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มกดนะปุ่มกดตัวนี้นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแม่เหล็ก นะครับเอาไว้ดูดกับอะไรก็ตามสบายเลยนะครับ สมมุติว่านี่เป็นเหล็กเนาะนะฮะ นี่ฮะแรงดูดก็เอาเรื่องอยู่ครับ นะ ดูดติดแน่นอนนะครับติดแน่นอน นี่ ก็ถือว่าดูดแรงอยู่นะครับถือว่าดูดแรงอยู่นี่ เอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลยนะครับข้างล่างกล่องตรงนี้นะครับมาแกะดูว่ามีอะไรให้อีกบ้างนะครับ มียางรัดหัวนะครับยางรัดหัวแล้วก็สาย เหมือนเดิมนะครับเป็นไมโคร USB นี่นะครับ เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยเนาะนี่ฮะ สายรัดหัวก็จะประมาณนี้นะครับนี่เนาะ ส่วนวิธีใช้งานก็ไม่มีอะไรเนาะก็เอาตัวนี้นะครับยัดเข้าไป ในสลักตรงนี้นะฮะ พอยัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ฮะ เวลาเราเอาจะมาพาดหัวก็ประมาณนี้เสร็จแล้วตรงนี้มันก็จะมีสลักครับคุณผู้ชมนี่ฮะสลัก นะครับ เอาไว้เกี่ยวกับตัวหนังยางตัวนี้นะครับผมประมาณนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร นี่ครับ แล้วก็เกี่ยวเข้าไป ทั้งสองด้าน เสร็จแล้วครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ปรับได้นะครับคุณผู้ชมตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยปรับได้นะครับ ปรับก้มกับปรับเงยได้นะครับ สลักล็อกค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะฮะนี่ฮะ เห็นไหม จะปรับก้มขนาดนี้ก็ได้นะครับหรือปรับ เงยขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่าตรงๆก็โอเคแล้วเนี่ยประมาณนี้งุ้มๆลงสักหน่อยเนี่ยฮะ ผมว่ากำลังดีเนาะปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับกดหนึ่งครั้ง นะครับเป็นไฟพุ่งนะเป็นไฟพุ่ง นะครับกดอีกหนึ่งครั้ง นะครับเป็นไฟฟุ้งกระจายนะครับประมาณนี้มี2ดวงเนาะ แล้วก็ปิดนะครับ ไฟพุ่งด้านบนไฟกระจายด้านล่างแล้วก็ปิดแค่นี้เองครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม คุณผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นได้ว่ามันไม่มีรูชาร์จเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะที่จริงรูชาร์จมันอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มเปิดปิดนี่แหละนะครับง้างออกมานิดนึงนะครับเห็นไหม นี่ฮะรูนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมลองชาร์จดู พอชาร์จเสร็จสถานะสีแดงก็จะปรากฏขึ้นแบบนี้ นะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับท่านใดที่บางทีซื้อมาแล้วไม่เห็นรูชาร์จนะครับผมไหนๆก็พูดถึงไฟฉายคาดหัวแล้วนะครับผมผมมีตัวที่ผมใช้ประจำอยู่นะครับไฟฉายคาดหัวคือตัวนี้นะ นี่ครับ Nitecore นะครับที่ผมใช้ประจำนะเนี่ยตัวนี้ เนี่ย ก็มันสว่างกว่าแน่นอนครับไม่ต้องสืบนะฮะ ก็วัสดุอะไรมันก็ต่างกันเนาะตัวนี้มันเป็นเหล็ก ทั้งหมดเลยนะครับเป็นเหล็กแต่ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ตัวนี้มันสว่างกว่าเนาะ แล้วก็ตัวนี้มันสว่างน้อยกว่าแน่นอนนะครับตัวนี้ลูกเล่นมันก็ ค่อนข้างเยอะนะครับมันก็จะมีสีแดงแบบนี้ด้วยเนี่ย หรือแม้แต่กระทั่งเป็นสีธรรมชาติเป็นแสงธรรมชาตินะครับ มันจะเป็นสีออกวอร์มๆอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ฮะความสว่างโอ้เยอะนะครับปรับได้หลายระดับด้วยนะครับประมาณนี้ ไม่ค่อยแนะนำหรอกครับสำหรับมือใหม่นะผมว่ามันแพงเกินไปนะจริงๆแล้วใช้แค่นี้ก็พอครับผมตัวนี้แสงสว่างมันก็เพียงพออยู่แล้วเนาะไม่ต้องซื้อระดับพันกว่าบาทนะครับ คุณผู้ชมมาดูแสงไฟจากไฟคาดหัวนะครับว่าสว่างขนาดไหนเนาะ นะครับ เปิดครั้งแรกก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ เฮ้ยใช้งานได้ครับแสงสว่างเพียงพอนะนี่ นะครับกดอีกครั้งหนึ่งไฟฟุ้งครับผม นี่ไฟฟุ้งก็จะประมาณนี้นะ เหลือครับเหลือนะครับใช้งานได้แน่นอน นะฮะ นี่อันนี้ไฟพุ่งนะครับ สบายๆครับผมแสงสว่างเพียงพอนะ ชิวๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็มีคอมเมนต์ประมาณว่าแบบว่าทำไมคุณไม่ซื้อออนไลน์ล่ะนะครับซื้อตามร้านมันแพง นะฮะซื้อออนไลน์ถูกกว่าเยอะนะครับใช่ครับไม่เถียงเลยฮะไออยู่ที่บนหัวผมเนี่ยนะฮะถ้าซื้อออนไลน์นะอยู่ที่ประมาณ50-55 บาทรวมส่งรวมอะไรก็ประมาณ80 บาท แต่ที่ผมนำเสนอก็คือกรณีที่คุณผู้ชมเนี่ยจะไปแคมป์พรุ่งนี้แล้ววันนี้ยังไม่มีไฟเลยนะครับต้องไปหาซื้อนะครับสั่งออนไลน์ก็ต้องรอของไม่อยากรอเนาะก็ไปร้าน Mr. DIY ก็ไปซื้อมา130 บาทถ้าสั่งออนไลน์แน่นอนว่ามันถูกกว่าสั่งออนไลน์มันไม่มีหน้าร้านมันไม่มีพนักงานมันไม่มีค่าเช่าที่ นะครับเขาก็เลยขายราคาถูกได้แต่ร้าน Mr. DIY มันมีทั้งค่าทำร้านมันมีทั้งค่าจ้างพนักงานมันมีทั้งค่าเช่าที่มันมีต้นทุนที่สูงกว่าการขายออนไลน์นั่นเอง นะครับเขาก็เลยตั้งราคาอีกราคาหนึ่งไม่ผิดนะครับที่คุณผู้ชมบอกว่าซื้อออนไลน์ดีกว่าใช่ครับถูกต้องแต่รอของ 2-3 วันนะผิดกับไปที่ร้าน Mr. DIY จ่ายแพงกว่าหน่อย40 บาท50 บาทแต่คุณได้ของเลยก็ต้องเลือกนะว่าคุณจะเอาแบบไหนที่ผมนำเสนอก็คือแค่เป็นแนวทางเฉยๆเดี๋ยวมีคอมเมนต์แน่นอนว่าเอ้ยทำไมคุณไม่ซื้อออนไลน์ล่ะมันถูกกว่าผมอธิบายไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับมาลองออกสนามจริงดูบ้างนะครับอันนี้เป็นไฟฉาย ลองกดดู นี่ฮะ ไฟมันพุ่ง เห็นไหม พุ่งเป็นลำเลยนะครับเห็นไหม นี่ฮะ โอ้โหไฟฉายตัวนี้ดีดีนะนี่ กดอีกครั้งหนึ่งเป็นไฟฟุ้งนะครับ ไฟฟุ้งก็จะประมาณนี้ ปิดปิด เปิดเป็นไฟพุ่งนะครับนี่ กดอีกครั้งหนึ่งไฟฟุ้งนะครับ นี่ฮะ โอ้โหไฟฉายตัวนี้คุ้มมากนะ75 บาทเอง สุดยอดเลย <laughs> ทีนี้มาดูไฟคาดหัวกันบ้างนะครับโอเค กดหนึ่งที่ นี่ฮะอันนี้ไฟพุ่งนะนี่ฮะ เห็นไหมนี่ นะครับก็ประมาณนี้นะ แสงสว่างเพียงพอครับเหลือๆนะ ต่อมาเป็นไฟฟุ้งด้านล่างบ้างนะครับนี่ฮะ เห็นทั้งหมดเลยนะครับด้านลงด้านล่างด้านบนด้านซ้ายด้านขวานะ เห็นชัดเท่ากันหมดเลยแต่มันไม่พุ่งครับเห็นไหม มันไม่พุ่งนะครับนะ ปิดนะครับลองไฟพุ่งอีกครั้งหนึ่ง นี่ฮะ นี่ คร่าวๆนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะ เรื่องของแสงสว่างสำหรับผมเนี่ยมันก็โอเคแล้วนะครับมันเพียงพอนะมันสว่างดีนะครับแต่สิ่งที่ต้องพิสูจน์ต่อไปก็คือแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ผมไม่รู้ว่าปีหน้ามันจะเสื่อมหรือเปล่าเดือนหน้ามันจะเสื่อมหรือเปล่า3 เดือนมันจะเสื่อมหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยซื้อมาใช้ นะครับผมก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะอันนี้เราตอบไม่ได้จริงๆนะครับผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่าผมก็เพิ่งซื้อมาใช้ นะครับผมแต่ว่าเรื่องของความสว่างผ่านแล้วนะครับอย่างที่ผมรีวิวไปโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมถูกมากนะ75 บาทกับ131 บาทซื้อทิ้งไว้นะครับซื้อติดรถทิ้งไว้ผมก็ว่ายังคุ้มเลย นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ